สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ชายก็มากินเนื้อย่าง
หมูกระทะ
หมูกระทะ
ซิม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 เบิงซิมเบิงซิมเบิง
แม่ผึ้งน้องไอชาเอื้อยบุ้ง คุณนางเอื้อยบุ้งกินแล้ว
เอื้อยบุ้งกินแล้ว ลูกกินบ้าง แซ่บบ่ แซ่บบ่
ยังไม่กินจ้า
เอายังได้กินจ้า
แซ่บบ่ แซ่บบ่
เอาไปรู้บ่เนาะ ก็นึกว่ากินแล้วเนาะ ก็ถามต่อ แซ่บบ่ แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่
เผ็ดเด้อน้ำจิ้ม
เอา
เอาของเอื้อยอยู่นี่ ของเอื้อย
อย่าญาติกัน
สตรอเบอรี่นะของลูก นี่
ปลาหมึกจ้ะ
ส้ม ส้มปะ
ส้มมากเลย
เอาฮอด
เอาส้มดี
บ่เต็มเลย ส้มปะ
บ่เต็มเลยบ่
กัดเบิ่ง กัดอีหลาย ส้มบ่
ส้ม เดี๋ยวน้องลองใหม่ดู
เฮ้ย ลองมัน
กินหมูกระทะ กินหมูกระทะละ
จังหน่อยมันไปออก มันไปออกอ้ายคนนั้น
ของน้อง
แซ่บนัว แซ่บนัว
ใส่ดีกว่าเขาไหล
แซ่บนัว แซ่บนัวจ้า แซ่บนัว แซ่บนัว
เอาเส้นลงเนี่ย
แซ่บนัวครับ
แซ่บนัวคัก น้ำจิ้มนี่แซ่บสุด
ๆ แม่นละ โคตรแซ่บ
เออ ลง
น้ำจิ้มเนี่ยจ้า ตราเอฟเอ็มจ้ะ แซ่บจ้ะ เผ็ดพอดี
ใช่ไหมคะ ท่านเจ้าค่ะ ท่านแตกแค่นี้ มันจิตลงมันข้ามเบา
แม่อาชีพ
อย่าลืมเอาหน่อไม้ไปให้น้าล่ำเด้อ หน่อไม้แล้วสิไปแกง
ซิมมึงสตรอเบอรี่ เอาไอ้ชายไม่ซิมหูเลยเลย
นาว นาว นาว
โอ้ย ว้าว มีตำปลา
เอาอีกวันไงหน่อยจ้า
ฮะ เอา กินสตรอเบอรี่บ้าง ว้า
กามปูง่ายๆนะ
สตรอเบอรี่
ว้าวแม่
อ๋อ
แม่ซื้อสตรอเบอรี่
เอาลูกอย่าขันคักไหลกินดีๆ
สตรอเบอรี่มันเป็นสีนี่
ก้ามปูบ่น้องไอ้ซ่าก้ามปูบ่
เอา
เอา ก้ามปูจ้าก้ามปู อุ้ย อุ้ย ก้ามปูใหญ่ๆของน้องไอ้ชาเอา
เอาหยุดบอก
ยังลูกปูกับลูก
หยุดบอก
กิน
ลูกชิ้นมันสั้นหอย
หอยบ่ ไม่ใช่
ลูกจะกินได้ปะ เอามา มันมาของเอ้ยของน้อง
แล้วสตรอเบอรี่ก็ให้เกยซิมเลย
น้องกินเบิดแล้วฮะ เอาปะ เอาไปเลยจะกินปู ว้าว ฝากไว้เจ้าของสวยครับเปลี่ยนกางเกงไหม คุณ กางเกงโซฟี่ไปอำเภอน่ะ
จะไปโซฟี่โซเฟอร์ยัง
คือว่าใส่ กินเขาเนื้อย่าง ว่าแล้วลูกต้องกินเอากินเอา แซ่บ
ก็บอกไม่จะกินซับ
แซ่บปะ
มันเป็นลูกชิ้น
ค่ะ
ดีละ ไอ้กินบ่เป็นนะ
ว้าวว้าวว้าว
เอาผักไหมลูกนะ
เอาผักบ่ลูก น้องไอชาจะเอาผักเหรอ
ค่ะ
เนี่ยผัก เอาผักอะไรผักบุ้งหรือว่า ผักกาดขาว กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ
ให้เกลือน้ำ
นี่ บ่ มองพื้นมองอาบน้ำ
บอกได้เลยว่าน่าแซ่บมาก
แซ่บอร่อยแซ่บแซ่บ
อร่อยแซ่บเบอร์
อร่อยแซ่บเวอร์
นั่นอยู่
แซ่บครับแซ่บเนี่ย
แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บมากสุดใจ
เนี่ย ปลูคละปลู จุ่มลงไปเลยปลูค่ะ
แม่
อะไรจ๊ะ
ปูเด้ ลูกหิวปูแล้วไหม
เอาใส่ยูมันไม่ได้
ใส่แซลมอนเนี่ย แซลมอนเนี่ย
ปลาเนื้อหวานจ้ะ เต้นดองแดงดองแดง
แซ่บ
เอาลงเบิดเลย แซ่บอีหลีจ้ะ บอกได้เลยว่า
แซ่บ
นิ่มมาก นิ่มมากจ้ะนิ่มมาก
อุ้ยมันสวย
แซ่บมาก
ปลามันเนื้อหวานนิ่มนิ่มนิ่มลิ้นเลยจ้ะ อันนี้เป็นหนวดมันจะ เด้งดึงเด้งดึง ไปออก
เผ็ดเผ็ด
ไป เอาสุกแล้วเนี่ย นอนจ้าเฮ็ด
จ้า โอ้ย
จะล่างไม่ปากนะ ละ ปาก จะไล่ไม่ปากเลย
บ่เอาว่าเอาเห็ดน่ะ
มันห่อนก็ไปหันก้อนตัวลูก
บ่เอา เห็ดมาแซ่บ
แซ่บอยู่
มันแซ่บแน่ๆ เดี๋ยวนะ
ชิบ
ไก่ย่าง
เห็ดเฟืองใส่ หมูกระทะกะแซ่บจ้ะ คนไทยเขาเอิ้นว่าเห็ดหยังล่ะเนี่ย เห็ดฟางบ่
เห็ดฟาง
เห็ดฟาง
เห็ดมาเลยหาเจ้า
เห็ดเฟืองติ
ย่างย่างมาทางนี้เป็น
แม่
เห็ดฟาง
มัดก็แม่มึง
เห็ดฟางค่ะ บอกเร็ว
มันมีดอกมันดับแนวมันเบิดแล้ว
ยังไม่เอาไว้กิน
โอ้ยหนาว
แซ่บมากเลยค่ะ อร่อยกลมกล่อม
เอ๊ะต้องน้ำจิ้ม AM สุดที่เลย เอาอีก
เอาอะไรลูก
เอาผัก
เอาผัก
ไม่เอา เอาปู
ปูยังไม่สุก เอาผัก นั่งดีๆนั่งดี
หนูไม่เอาผักนะ
นั่งดีๆว่าสั่นแม่บอก นั่งลงดี
หนูอยากเอาก้ามปู
สุกหรือยังเนี่ยแม่
ๆจุกละกินเลย เอานี่เอาแม่เอาปลานิ่มให้
ปลานี่มีอย่างเนี้ย
แซ่บเด้อ
ปลานิ่มจิ้มมันก็จิ้มก่อนปลานิ่ม
ปลานี่เมีย เนี่ย ปลานี่เมีย
อู้ยหมูกับว่านี่สุกไง เด้งดึงเด้งดึงเลย
เฮ้ยปลานิ่มแซ่บ
ปลายังก่อน
เนี่ย ปลานิ่ม
ว่างลงลูกจะเอาหลายมันจีลวกลูกนะ
โอ้ไม่หยัง
หนัก มาเอาจากเอาได้ค่ะ
ไม่บอกว่ามันแซ่บ
หนูกล้ากิน อย่ารู้ปากดิ
แซ่บมากเลยค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ทั้งสวง นี่ค่ะหมูเป็นตรอนตรอนตรอนเลยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มเข้าไปค่ะ ตอนตอนมันง่ายๆเลย แม่นบ่เหรอตอนตรอนตอนตรอน <laughs> แผ่นใหญ่ๆเลย แซ่บมากค่ะ
เอาเอียก
เอายัง
พัก
เอาบ่
ไม่ได้เอาลูกชิ้น
ผักบ่
ถ้ากินผักปูแค่
ผักมันเบื่อแล้วลูก
แม่ปู
ปูมันไม่สุก ฮ้อน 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 มันฮ้อนลูก ผักเบิดแล้ว ผักเบิดแล้ว เดี๋ยวแม่เอาลงให้แม่ แซ่บบ่น้อยจ้ะ
แซ่บเหรอ
แซ่บมากค่ะ แซ่บมากค่ะ บอกเร็ว
แซ่บมากค่ะ
กูละ
แม่กินทางพี้ดอกแม่ มันจั่งสิบ่เห็นลูก ลูกบ่ใส่จานแม่เอามาให้แม่
ตอนยังไงจ้ะ แซ่บแซ่บ ใส่น้ำจิ้มหลาย
ๆ สุกแล้วบ่ใส่ สุกแล้ว
เอาบุ้งได้หั่นน่ะ
สุกแล้วบ่
เออ บุ้ง อันนี้แม่เฮา แม่เฮาเนี่ย แม่เฮาผักบุ้ง
หวานนุ่มลิ้นมาก แซ่บ